สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมกับ Terraria Diary ซีรีส์ที่ผมจะนำพาคุณผู้ชม ไปรู้จักกับบอส มอนสเตอร์และ เอ็น พี ซี ของเกมนี้ให้มากขึ้นนั่นเองครับสำหรับวันนี้ผมก็จะนำพาคุณผู้ชมไปพบเจอกับ monster ใน dungeon อีกแล้ว เพราะว่าใน dungeon เนี่ยมันมี monster ที่น่าสนใจอยู่หลาย ๆ รูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงกระดูกที่ถือไรเฟิลรวมถึง rocket launcher ก็มี แล้วก็ Bone Lee Paladin ซึ่งผมก็เคยพูดไปแล้วนะครับ แต่ทีนี้มันยังมี monster อีก สาม ตัวด้วยกัน ที่ใช้พลังเวทในรูปแบบต่างๆ และมันค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ผมก็เลยทำการรวบยอดเอา monster ทั้ง สาม ตัวนั้น มารวมกันในคลิปเดียวเลยละกัน นั่นคือ Diabolist Necromancer และ Ragged Caster นั่นเอง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาก เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมรับฟังกันเลยดีกว่าครับ โดยผมขอเริ่มที่ Necromancer กันก่อนนะครับ ซึ่งคำว่า Necromancer มันแปลว่าผู้ใช้ความตาย หรือถ้าเอาง่ายๆก็คือหมอผีนั่นแหละครับ โดยประวัติในชีวิตจริงนั้น Necromancer หรือผู้ใช้ความตาย จะเป็นผู้ที่ใช้ศาสตร์แห่งความตาย ไม่ว่าจะเป็นการอัญเชิญจิตวิญญาณ หรือว่าผีปีศาจขึ้นมาใช้งานในวิธีการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำนาย หรือแม้กระทั่งการอัญเชิญภูตผีปีศาจเข้ามาทำร้ายผู้คน ซึ่งเอาจริงๆประวัติของ Necromancy มันมีตั้งแต่ เจ็ดร้อย ปีก่อนคริสตกาลเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งในสมัยก่อน Necromancy ก็อาจจะเป็นเพียงแค่การอัญเชิญผีวิญญาณ หรือว่าคนที่ล่วงลับไปแล้ว มาพูดคุยสื่อสารอะไรทำนองนี้ แต่ว่าในยุคหลังจากนั้นนะครับ สิ่งที่ Necromancy สามารถทำได้ มันลามไปถึงการควบคุมจิตใจผู้คนเลยนะครับ คือเรียกได้ว่าเหมาหมดอะทำได้ทุกอย่าง แต่ว่า Necromancer ในจักรวาลของ Terraria นั้น มันแปลกและแตกต่างจากชีวิตจริงอยู่พอควรเลยนะครับ เพราะว่า Necromancer ในจักรวาล Terraria นั้น ความจริงเขาก็เป็นเพียงแค่นักเวทธรรมดาทั่วไปนี่แหละครับ เพียงแค่พวกเขาได้ทำการเก็บสัญลักษณ์ของ Necromancer ไว้ในตัวเท่านั้นเอง ซึ่งเราก็ไม่ทราบนะครับว่าพวกเขาเก็บสัญลักษณ์นั้นไว้ทำไม แต่เมื่อพลังคำสาปของ dungeon ได้เริ่มขึ้น มันก็เป็นเหมือนส่วนผสมชั้นดีเลยแหละครับ คือพลังความมืดของ dungeon บวกกับพลังของนักเวทที่มีอยู่แล้วเดิมทีนะครับ แล้วก็พลังจากสัญลักษณ์ Necromancy รวมกันทั้งหมดก็กลายเป็น Necromancer นั่นเอง โดยมันจะมีเลือดอยู่ที่ เก้าร้อย มีความสามารถในการถูก knockback ได้ปานกลาง มีพลังโจมตีอยู่ที่ เจ็ดสิบ มีพลังป้องกันอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เมื่อกำจัดแล้วจะ drop เงินอยู่ที่ สามสิบเจ็ด เงิน และก็ ห้าสิบ ทองแดงนะครับ โดยอันนี้เป็นความยากแบบ Expert นะ ซึ่งความจริงแล้วมันจะมี Necromancer อีกรูปแบบหนึ่งด้วยนะครับ ก็คือหมายเลข สองสองแปด ที่ทุกคนได้เห็นอยู่ในตอนนี้เลย ซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นตัวเดียวกันนั่นแหละครับ เพียงแค่เปลี่ยนยูนิฟอร์มแล้วก็เพิ่ม damage เล็กน้อยเท่านั้นเอง อย่างที่ผมได้บอกไปครับ พลังทั้ง สาม รูปแบบนั้น มันทำให้เหล่า Necromancer ได้คิดค้นพลังเวทรูปแบบใหม่ ซึ่งเป็นเวทที่มีความรุนแรงและรวดเร็วมากๆ จนแทบจะหลบไม่ได้ และนั่นก็คือพลังเวท Shadow Beam นั่นเองครับ โดยวิธีการหา Necromancer ก็ง่ายมากครับ เพียงแค่เราทำการกำจัดบอส Plantera ก่อน แล้วเราก็ลงมาที่ dungeon ครับ และทำการหากำแพงในรูปแบบนี้ เพราะกำแพงรูปแบบนี้มันจะทำให้ Necromancer เกิดบ่อยนั่นเอง คือมันเป็นระบบการจำแนกของตัวเกมนะครับ ถ้าเราเจอกำแพงในรูปแบบนี้ ก็จะเจอ monster ในรูปแบบนี้ที่มากกว่าเดิมเท่านั้นเอง โดย Necromancer จะมีโอกาส drop Shadow Beam Staff ในความยากแบบ Expert นะครับ อยู่ที่ เก้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นคาถาที่ดีอยู่พอตัวเลยครับ ใครที่ยังไม่เคยใช้เนี่ยก็ลองใช้ได้นะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปที่นักเวทกลุ่มต่อไปกันเลยดีกว่าครับ นั่นคือ Ragged Caster สำหรับนักเวทกลุ่มนี้ไม่ได้มีประวัติในชีวิตจริงนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเราข้ามไปพูดถึงจักรวาล Terraria กันเลยดีกว่าครับ โดยข้อมูลได้บอกว่าด้วยพลัง Curse Magic หรือว่าพลังเวทมนต์คำสาป นักเวทกลุ่มนี้จะทำให้เหยื่อตกอยู่ในความมืดที่มืดมิดสุดๆเลยนะครับ และจะไม่มีใครจะสามารถช่วยเหลือเหยื่อคนนี้ได้อย่างแน่นอน โดยเขาจะมีเลือดอยู่ที่ เก้าร้อย สามารถถูก knockback ได้ปานกลาง มีพลังโจมตีอยู่ที่ เจ็ดสิบ มีพลังป้องกันอยู่ที่ ยี่สิบแปด เมื่อกำจัดแล้วจะ drop เงินอยู่ที่ สามสิบเจ็ด เงินและอีก ห้าสิบ ทองแดงนะครับ และเหมือนเดิมครับ ลำดับ สองร้อยแปดสิบเก้า ก็จะเป็น Ragged Caster เหมือนกัน แต่จะมีความแตกต่างที่เลือดที่จะน้อยกว่า หนึ่งร้อย รวมถึงพลังโจมตีจะมากกว่าไป สิบ หน่วย และพลังป้องกันจะน้อยกว่า แปด หน่วยนะครับ โดยสำหรับคาถาที่นักเวทกลุ่มนี้ใช้ความจริงแล้วมันจะมีความคล้ายคลึงกับ Necromancer ในชีวิตจริงมากกว่าอีกนะครับ และนั่นผมหมายถึงคาถาเรียกผี หรือว่าเรียกวิญญาณนั่นเอง ซึ่งผมก็ยังงงอยู่นะครับว่าทำไม Necromancer ถึงไม่ใช้พลังนี้แทน Ragged Caster นะฮะ ก็นั่นแหละไม่เป็นไร โดยวิธีการหา monster ตัวนี้ก็เช่นเคยครับ เพียงแค่เราทำการกำจัดบอส Plantera ก่อน และให้มาที่ dungeon ตามหากำแพงในรูปแบบนี้นะครับ และเราก็จะมีโอกาสเจอ Ragged Caster มากขึ้นแล้ว โดยสำหรับคุณผู้ชมบางคนที่อาจจะถามมาว่า แล้วเราจะมีโอกาสไหมที่เราจะเจอ monster ตัวอื่น โดยที่พื้นหลังของ dungeon ไม่ได้เป็นแบบนี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่ามีโอกาสที่ค่อนข้างน้อยครับ เพราะผมเคยจะหา monster ที่มันไม่ match กับพื้นหลังแบบนี้เนี่ย มันใช้เวลานานมากๆเลยนะ บางทีไม่เจอเลยก็มีนะครับ ทางที่ดีผมแนะนำนะครับ ให้เรามาที่พื้นหลังตามที่ผมได้กำหนดไว้นี่แหละ ดีแล้วนะครับ และทางที่ดีกินยา Battle Potion บวกกับวาง Water Candle ไปด้วย ก็จะเพิ่มโอกาสการเกิดขึ้นไปอีกนะ โดยเมื่อเรากำจัด monster ตัวนี้แล้ว ในความยากแบบ Expert จะมีโอกาส drop Spectre Staff อยู่ที่ เจ็ดจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นคาถา homing ที่มีความรุนแรงพอใช้ได้เลย เอาละครับ เดี๋ยวเรา move on ไปยัง monster ตัวสุดท้ายกัน นั่นคือ Diabolist นั่นเองสำหรับ monster ตัวนี้ก็ไม่ได้มีข้อมูลในชีวิตจริงสักเท่าไหร่นักนะครับ เพราะว่านี่ก็เป็นหนึ่งในประเภทของ Necromancer แต่ว่าจะไม่ได้เป็นการเชิงเรียกผีปีศาจ แต่เขาจะเป็นการใช้พลังในการเรียกซาตาน หรือวิญญาณที่มาจากนรกแทนนะครับ ซึ่ง Diabolist เองมันก็มีอยู่ในหลาย ๆ เกมนะครับ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับตัวเกมนั้นๆ ว่าเขาจะตีความ Diabolist ว่าอย่างไรนั่นเอง งั้นเดี๋ยวเรามาดู Diabolist ในจักรวาล Terraria กันดีกว่าครับ โดยสำหรับนักเวทคนนี้ก็จะมีความคล้ายคลึงกับ Necromancer เลยนะครับ เพราะก่อนที่เขาจะกลายเป็นโครงกระดูกไร้ชีวิต เขาได้ถือครองเข็มตา Diabolist อยู่นะครับ และเมื่อพลังความมืดของคตูลู พลังเวทที่มีอยู่แล้วเดิมที และผสมกับเข็มตาแห่งซาตาน เขาก็ได้กลายเป็น Diabolist ในที่สุดนั่นเองครับ โดยจะมีเลือดอยู่ที่ สี่ร้อย ถึง ห้าร้อย นะครับ มีความสามารถในการถูก knockback ได้ปานกลาง มีพลังในการโจมตีอยู่ที่ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มีพลังป้องกันอยู่ที่ สิบ จนถึง สิบสอง นะครับ และเมื่อกำจัดแล้วจะ drop เงินอยู่ที่ สามสิบเจ็ด เงินและ ห้าสิบ ทองแดงนั่นเอง ในด้านพลังเวท ถึงแม้ว่าเขาจะถือครองเข็มตราแห่งซาตาน แต่ว่าด้านล่างในนรก มันก็ไม่ได้มีซาตานอะไรอย่างที่เราได้เห็นนะครับ คือมีเพียงแค่ Wall of Flesh และก็ปีศาจจำพวก demon เท่านั้น พลังเวทของเขาจึงกลายเป็นพลังไฟ แต่พลังไฟนั้นต้องเรียกได้ว่าเป็นไฟจากขุมนรกเลยก็ว่าได้นะครับ โดยวิธีการหาก็เหมือนกับเหล่านักเวทสองคนที่แล้วเนาะ นั่นคือทำการกำจัดบอสแพนเทล่าก่อน และหากำแพงในรูปแบบนี้นะครับ ซึ่งมันจะทำให้เราสามารถเจอ Diabolist ได้ง่ายมากขึ้น และก็ต้องบอกไว้เลยนะครับว่านี่เป็น monster ที่ยากที่สุดใน dungeon แล้วก็ว่าได้ คือมันโหดมากๆนะครับ พลังไฟของมันรุนแรงมากๆ โดนตีทีละหนึ่งร้อยนะครับ คือมันแรงจริงๆ นี่ขนาดใส่ชุดโซล่านะ ซึ่งพลังเวทมันจะเป็นการปล่อยไฟออกมานะครับ และก็กระจายเป็นวงกว้าง คือโหดเลยแหละจริงๆ แต่ว่าเมื่อเรากำจัดได้แล้วนะครับ ในความยากแบบ Expert มันจะมีโอกาส drop Infernal Fork หรือว่าสามง่ามแห่งนรกนั่นเอง โดยมีโอกาส drop อยู่ที่ เจ็ดจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ก็ถือว่าโหดพอควรเลยแหละครับ อันนี้อยากได้มากๆ แต่ว่าหาไม่เจอสักที เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ เอาจริงๆแล้ว monster ทั้งสามตัวนี้ มันค่อนข้างจะเป็นอะไรที่เท่มากๆเลยนะครับ ในด้านศาสตร์เวทมนต์ต่างๆ และประเด็นก็คือมันเป็น monster สามตัวที่เราสามารถใช้อาวุธของมันได้อีกด้วย แต่ประเด็นก็คือมันยังมี monster อีกหลายๆตัวที่มีพลังเวทที่สวยงาม และเราก็อยากจะใช้มันมากเลยแหละ แต่ว่ามันไม่มีให้นะครับ อย่างเช่น Rune Wizard เนี่ย ที่เป็นการปล่อยพลังไฟและ Cursed Flame เป็นเหมือนพลังไฟทั้งสองแบบรวมกันเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่เท่มากเลยนะครับ แต่ว่าก็ไม่มีนะ และสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้ครับเจอกันใหม่ครั้งหน้า ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจนะครับ ถ้าใครกดติดตามกดถูกใจแล้ว ลองเช็คดูหน่อยนะครับว่าได้กดกระดิ่งไว้หรือยัง เพราะไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดหรือคลิปอะไรใหม่ๆ ถ้ากดกระดิ่งเอาไว้ คุณผู้ชมก็จะได้ดูคลิปนั้นๆ หรือว่าไลฟ์สดนั้นๆเป็นคนแรกๆเลยแหละครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม